สวัสดีค่ะ วิดีโอคลิปนี้นะคะก็จะเป็นวิธีทำแขนนะคะ เอ่อจะเป็นวิธีการต่อแขนให้ออกมายาวแบบนี้นะคะ เป็นลักษณะของการต่อแขนตรงๆนะ เอ่ออันนี้จะเป็นแขนเดิมๆนะคะ อันนี้จะเป็นแขนเดิมๆ ถ้าใครชอบที่จะเป็นแขนเลยหน่อยๆก็สามารถที่จะอยู่ที่ตรงนี้ได้นะคะ หลังจากที่เราถักได้ความยาวเป็นที่ต้องการแล้วอ่ะครูให้ดูก่อนนะคะ อันนี้คือหลังจากที่เราถักได้ความยาวเป็นที่ต้องการแล้ว ลักษณะของการจบงานให้เราจบงานที่แถวดอก เห็นไหม นะคะ เราจะจบงานที่แถวดอก นะคะ เมื่อเราได้ความยาวเป็นที่ต้องการ ครูก็จะสอนต่อแขนออกมานะคะ ต่อแขนออกมาแบบนี้ อ่ะ อย่างที่บอกนะ ถ้าใครชอบแขน แขนเลยหน่อยๆซึ่งเป็นแขนเลยเลยซึ่งเป็นแขน เอ่อ หลังจากที่เราเชื่อมวงแขนแล้วก็จะได้แขนเลยหน่อยๆนะคะ ถ้าใครชอบแขนแบบนี้เราก็สามารถจบที่ตรงนี้ได้สำหรับแขนนะคะ แต่ถ้าสมมติว่าใครอยากจะได้แขนเลยมาหน่อย อ่ะ ลักษณะแขนแบบนี้ตามต้นแบบ เดี๋ยวก็ถักตามครูมานะคะ สำหรับลายนี้นะคะ ลักษณะของการขึ้นโซ่จะสำคัญ เพราะแถวโซ่จะเป็นแถวตัววัดว่าเราจะ ถักดอกสลับหรือไม่สลับนะคะ ถักถูกหรือไม่ถูกก็ตรงไอ้ขึ้นโซ่นี่แหละ อ่ะนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน ตรงนี้คือแขนเดิมเนาะ นะคะ แขนเดิมจะได้แบบนี้ เราก็จะ ขึ้น ตรงนี้เห็นไหม นะคะ อันนี้แขนเดิมนะ เราก็จะมามัดตรงนี้ เห็นไหมช่องนี้ เอางานที่ถูกเข้าหาตัวนะคะ อย่างที่บอกว่าแถวโซ่นี้จะเป็นแถวที่สำคัญ จะถูกหรือผิดจะสลับไม่สลับก็ตรงแถวโซ่นี่แหละ อ่ะ ให้มันมาอยู่ตรงกลางหน่อย ของครูจะใช้วิธีผูกเลย ง่ายดีแล้วเดี๋ยวมาเก็บ มาเก็บไอ้ตรงชายทีหลังนะคะ หรือจะถักเก็บไปด้วยก็ได้ ก็จะขึ้นต้นด้วยโซ่ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เพราะมันเป็นแถวโซ่ห้าใช่ไหม อ่ะ นะคะ ดูใหม่เมื่อกี้มันตกกล้องปะ อ่ะ นะคะ เรามัดช่วงนี้เห็นไหม มัดตรงช่วงนี้ขึ้นต้นด้วยโซ่ห้า ข้ามมานี้เลย จะได้แบบนี้ หลังจากนั้นโซ่ห้าค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ทำตามลักษณะของดอกก็คือว่า ดอกที่หนึ่ง ดึงผ่านไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ดอกที่สอง X หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ดอกที่สามเหมือนดอกที่หนึ่ง คือดึงผ่านไป คือพูดง่ายๆว่าเราก็ทำตามลักษณะของลายดอกนั่นแหละ แต่จุดที่สำคัญที่ครูจะเน้นก็คือวิธีการ ขึ้นแถวแรก ซึ่งเป็นโซ่ ให้ดูว่าลงตรงไหน อ่า คราวนี้นะคะ เราก็ถักวนตามลักษณะของลายมา เราจะมาเจอกันตอนที่เราจะจบแถว แล้วเราจะขึ้นแถวใหม่ เราได้ถักแถวโซ่ห้าแถวที่หนึ่งนะคะ วนมา เราจะจบแถว ก็อยู่ที่โซ่ห้านะคะ แล้วเราก็ลงนี้เลย เห็นไหม อันแรกที่เราทำเนี่ย ช่องแรก นะคะ เราก็ทำ X ลงไป อ่า หาอะไรทำเป็นเครื่องหมายไว้หน่อย เพราะเดี๋ยวมันจะวนนะคะ พอวนปุ๊บ ถ้าเราไม่มีเครื่องหมายไว้เนี่ย เราจะงงนะคะ เมื่อเราจบแถวแบบนี้แล้ว เราก็แถวโซ่ห้าแถวที่สองเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ่ะ ดูชัดๆ ดูอีกทีนึง เพราะถ้าเราผิดมันก็จะผิดเลยนะคะ โซ่ห้าแถวที่สองเราจะเริ่มตรงนี้ ถักวนมาค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ถ้าทำโซ่ห้าแถวที่หนึ่งถูกนะคะ มันก็จะถูกวนไป มันดูเหมือนง่ายนะคะ แต่มันก็ไม่ง่ายซะทีเดียว เพราะถ้าสมมติลืมในเรื่องของโซ่ มันก็จะไม่สว่าง อ่า ถักวนมานะคะ แล้วเราจะจบแถว เอ่อ โซ่ห้าแถวที่สองด้วยกัน จะเห็นว่าเมื่อเราถักโซ่ห้าแถวที่สองนะคะ ตามลักษณะของลายเลยนะ เราก็จะจบแถว เราจะมาจบแถวตรงนี้ นะคะ อันนี้ครูทำสัญลักษณ์ไว้ว่ามันเป็นที่จบแถว เมื่อจบแถวโซ่ห้าแถวที่สองแล้ว แถวต่อไปจะต้องเป็นอะไรคะ ฐานดอก อ่ะ ดู นะคะ มันมีหนึ่งช่อง สองช่อง สามช่อง ฐานดอก มันก็ต้องลงช่องนี้ใช่ไหม ทำฐานดอกต้องบอกหรือเปล่าว่าทำไง ถักมาจนจะจบตัวละ ครูถักไปก่อนเดี๋ยวครูอธิบายนะคะ ตามลักษณะของลายเลย โซ่ต้องครบ เราจะขึ้นจุดแรก จุดแรก ดอกไปจะอยู่ตรงกลาง เห็นไหม นะคะ อันนี้คือสิ่งที่ถูก แล้วเราก็โซ่ห้าสองครั้ง ตามด้วยฐานดอก เมื่อฐานดอกเสร็จแล้วนะคะ ก็จะต้องเป็นโซ่ห้า สองช่อง พอโซ่ห้าสองช่องนะคะ เราก็ฐานดอก ครูจะให้ดูว่าจุดที่ได้มันจะต้องสลับอย่างนี้นะ ฐานดอก โซ่ห้าสอง ฐานดอก โซ่ห้าสองช่อง แล้วก็เป็นฐานดอก ใครไม่สลับผิดนะ เลาะอย่างเดียว แล้วดูว่าเราผิดตรงไหนนะคะ ไปเช็คโซ่ห้าแถวที่หนึ่ง แต่ถ้าใครถักตามครูมานะ นะคะ ถ้าตัวเองทำผิดกลับไปดูใหม่ กลับไปเช็คใหม่ เช็คโซ่นะ ลักษณะของงาน ก็จะได้แบบนี้ นะคะ เดี๋ยวเราจะเจอกันตอนที่เราจะจบแถวดีกว่าเนาะ ถักวนมานะคะ เราจะมาจบแถวฐานดอกด้วยกัน เรามาดูนะคะ หลังจากที่เราถักวนมาแล้ว เราก็จะจบแถวด้วยโซ่ห้า ช่องที่สอง อ่ะ มาเช็คลักษณะของงาน นะคะ มันก็จะได้แบบนี้ มันก็จะได้ฐานดอก ฐานดอกโซ่ห้าสองช่องตามลักษณะของลาย จบแถวตรงนี้ เห็นไหม แล้วก็ฐานดอก โซ่ห้าสอง ฐานดอกโซ่ห้าสอง จะต้องเป็นแบบนี้นะคะตามลักษณะของลายนะ เมื่อเราจบแถว โซ่ห้าแถวที่สองแล้วเราก็จะขึ้นแถวใหม่ แถวนี้จะเป็นแถวดอกนะคะหลังจากที่เราจบแถวแบบนี้นะ อันนี้โซ่ห้าสองช่องนะคะซึ่งมันก็จะต้องเหมือนกับอันอื่นๆจบแถวแล้วก็ต้องโซ่ห้าสองช่องเหมือนกัน หลังจากนั้นนะคะ ทำดอกมัน ตามลักษณะของลายดอก ครูเชื่อแน่ว่าถ้าทำมาถึงตรงนี้แล้วนะทุกคนก็จะทำได้นะคะที่สำคัญก็ตรงขึ้นที่ครูขึ้นให้ดูแค่นั้นเองนะคะถ้าทำตามครูรับรองว่า เยื้องนะคะมันจะต้องเยื้องกันแน่นอกจากคุณจะทำผิด ทำผิดก็ไปเช็คโซ่นะ ครบสามป่ะเนี่ย หายไปขาหนึ่ง อ่ะนะคะเราก็ทำตามลักษณะของลายมาได้ละ นะคะ เราก็จะถักวนแบบนี้ก็เหมือนกับวนตัวเสื้อเลยนะคะเราก็จะวนให้ได้ความยาวของแขนเป็นที่ต้องการนะคะพอเราถักตัวดอกเสร็จเราก็จะวนเป็นแถวโซ่ ห้าสองช่องแล้วก็แถว ฐานดอกแถวดอกนะคะเราก็จะวนเหมือนลักษณะของตัวเสื้อ วนให้ได้ นะคะจำนวนแถว เป็นที่ต้องการจำนวนแถวของแขนเป็นที่ต้องการนะคะ เมื่อได้จำนวนแถวเป็นที่ต้องการเราก็จะจบเหมือนตัวเสื้อก็คือจะจบด้วยลายนี้ นะคะสำหรับนักเรียนที่เรียนออนไลน์นะคะสำหรับนักเรียนนักเรียนที่เรียนออนไลน์สามารถส่งงานครูได้เป็นระยะระยะทางช่องทางที่เราได้ติดต่อกันไว้สำหรับนักเรียนที่เรียนออนไลน์นะคะ สามารถส่งงานครูได้เช็คเป็นระยะระยะอย่าให้มันผิดไปไกลนะคะ ถ้าสงสัยแล้วส่งงานแล้วถามครูเลยครูเลย นะคะอันนี้เมื่อเราถักแบบนี้ ได้ความยาวเป็นที่ต้องการแล้วนะคะเราก็จะจบในเรื่องของแขน อย่าลืมอีกข้อหนึ่งก็คือว่าเราต้องนับจำนวนดอกว่าแขนข้างนี้มันมีกี่ดอก แขนสองข้างจะต้องมีจำนวนดอกเท่ากันนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะมาเจอกันตอนที่เราจะเก็บช่วงคอ วิดีโอน่าจะเป็นเก็บช่วงคอนะคะ